ครับ สวัสดีครับมาก็มาอยู่กับผมโยโว้ยกับเกม Line Rangers เช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็คือเวลา สี่ทุ่มสิบนาทีนะครับ ก็ตอนนี้น่าจะ reset เอ่อ PVP เรียบร้อยแล้ว คราวนี้มันมีประเด็นเกิดขึ้นมาหลายๆรอบนะครับ ก็คือว่ามีคนเคยบอกผมมาว่า คะแนนของ PVP อ่ะตอนที่รับ เอ่อรับ รับอะไรนะ รับเพชรจาก PVP แล้วคราวนี้พอตีไปแล้วสามครั้งรู้สึกว่าทำไมเอ่อผมคะแนนผมหายไปร้อยกว่าคะแนน อันนี้มันก็มีพอดีผมได้ข้อมูลมาแต่ไม่แน่ใจนะครับ น้องคนหนึ่งบอกมาว่าถ้าหากเวลาที่เรา reset ใช่ไหมครับ มันต้องใช้หกขนนกวิเศษในการตี raid กิล PVP เพื่อที่จะให้คะแนน reset ขึ้นมามีอันดับนะครับ ก็ปรากฏปรากฏมาว่าอันเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าก็คืออะไรนะ เราไม่ได้ทัน reset เขาว่านะ ว่าไม่ทัน reset และทำให้คะแนนของเราอ่ะโดนฝ่ายตรงข้ามตี อาจจะตีติดลบ สี่สิบ ห้าสิบ คะแนนนะครับ ก็อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่านะครับ แต่อย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปดูที่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้เวลาสี่ทุ่มกว่าๆเนี่ยได้รับเพชรแล้ว เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อนแล้วกันว่าผมได้เท่าไหร่ ผมอยู่เอ่ออ่ะก็คือซีซั่นที่จบไปนะครับ ก็คือ Master อันดับสามคะแนนตอนนี้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เนาะโอเค โอเค ตรงนี้นะครับ เราก็อ่ะเพชรไม่ขึ้นเนาะอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราโอ้ก็ยังไงดีล่ะโอ้เขาตีอย่างเดียว ชนอย่างเดียว ตีอย่างเดียวเลยเว้ยเอ่อโอเค reset หน่อยแล้วกัน ขอคะแนนมากกว่านี้หน่อยอืมมันมีแต่คะแนนน้อยๆ หรือว่าเรา อันนี้อ่านอ้างอิงได้เพราะเราอยู่ใน rate เดียวกันนะครับอืมสี่ สี่ สี่ ผมเท่าไหร่วะ สี่ แปด ไม่เอา ต้องมากกว่านี้ อืม น้อย เอาไงดีอะตอนนี้ก็สี่ โอ้ย อืมไม่ได้เลยอะ หรือว่าตอนนี้ไม่แน่ใจว่าแต่มันก็เพิ่งจะ สี่ทุ่มกว่าๆเองนะ ไม่น่าจะโดน ตีหล่นไปขนาดนี้นะ แต่มันเป็นโอกาส เรียกว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับโอกาส อ่ะเดี๋ยวเราตีนี้แล้วกัน เขาก็จัดหนักเหลือเกิน เราก็จำเป็น เราก็ชนไปก่อนแล้วกัน เขาก็คิดมาแล้วแหละ ติดด้วยแหละ skill นะครับ เราก็ต้องยันไว้อะ ไม่งั้นเราก็ต้องลบเยอะเหมือนกันนะครับ เขาฟิตมาแล้วก็ ถ้าเกิดเขาใช้อมตะมันมันเรายังพออัดได้นะแต่เขาฟิตเลยเราโอกาสที่เราจะโดน ตีอ่ะ มัน มันง่ายกว่าที่เขาจะเจาะเข้ามาเพราะเราไม่มี สิทธิ์ที่จะโต้ตอบอะไรเลย แล้วตอนนี้ครับเราไม่ติดด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าปลาวาเอ้ยปลาอะไรนะ เรือดำน้ำของเขาก็ได้ครับ อ่ะอันนี้เขาใช้ก่อนไม่เป็นไร เรายันไว้สักพักหนึ่ง ขอให้ เลมอนเราติด skill หน่อยเถอะ อืมติดถ่วงไว้หน่อยหนึ่งครับ อ่ะแล้วฟิตเลยครับ เราอัดไดโนเสาร์ เขาฟื้นแล้วครับ จังหวะนี้เราต้องบล็อกก่อนครับ เราต้องพยายามไล่เขาให้ได้นะครับ ต้องเลมอนน่ะอันนี้เขาติดบ่อยมากครับ การหลบ skill เขาก็ได้อยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่า เกมนี้ยากจะแล้วสิสำหรับเรานะครับ สำหรับผมเลยแหละ เขาดันมาได้ด้วย อือหือข้างหลังเขาเยอะมากอ่ะ อาจจะต้องแพ้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะแพ้ โอ้โหเขาตีได้รัวๆเลย เขาห้ามเราใช้ skill ด้วยครับอ่ะโบกเขาไป ไม่มีอะไรเสียแล้วครับ โอ้ยมาเป็นกระบวนเลยครับน่าจะลบเยอะแล้วแหละเราตอนนี้ เพราะว่าทีมเขาค่อนข้างที่จะแข็งเลยครับเนี่ย โอ้โหสุดยอดอ่ะ กะว่าจะเอาให้รอดซะหน่อยไม่รอดแล้วมั้ง ก็การที่มีเรือดำน้ำก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับ มันก็จะหยุด skill ของฝั่งตรงข้ามแล้วหลบ skill ได้ด้วย โห เราโดนละ โอเค ไม่เป็นไร แพ้คือแพ้ครับ ยอม โอเค แล้วตอนนี้เราน่าจะลบเยอะอยู่ด้วยครับ อืม มาครั้งที่สอง ไม่ต้องดูครับ เฮ้ย คนไทยหรือเปล่า เดี๋ยวผม ขอแป๊บ อ่ะ ไม่ใช่ครับ เอ๊ะ ทำไมเพชรไม่ขึ้น หรือว่าต้องรอให้จบก่อน น่าจะใช่อย่างนั้นครับ รู้สึกว่า ฝ่ายตรงข้ามจะออก ออก skill ติดตลอดเลยนะครับ แล้วดูชาญความสุดยอดของเจ้าชาญนะครับ มันแบบ โอเวอร์ไว้ปะ อ่ะ โอเค ถ้าเขาใช้อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เราก็ใช้ไป เราก็ยันไปก่อน แต่เขาใช้น้ำแข็งก่อนนี่อันตรายสำหรับเราครับ เราก็ต้านไปก่อนแล้วกัน โห เขาถล่มเราแหลกเลยวะ ต้องต้องใช้แล้วครับ รอเขาใช้ไปสอง item แล้ว เดี๋ยวเรา item ต่อไปเขาน่าจะโบกเราแล้ว ปิดไปเลยแล้วกันครับ เนี่ยไม่ยุบเลยอะ ชาญเขาสุดยอดจริงครับ เราก็ต้องอัดไปเลยแล้วกัน อย่าให้เขาตั้งทีมได้ ไม่งั้นเราก็ต้องโดนอีกอะ โอ้โห ดูเลมอนเขา เหมือนจะโดนอีกแล้วเปล่าเนี่ย อะไรจะโหดขนาดนี้อะ ตั้งทีมไม่ได้เลย เขาเป็นอมตะตลอดเลยอะ เราเริ่มตีเข้าแล้วครับ มันเข้าหน่อยเถอะ เราก็ร่วงเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปที่ เขามาเยอะมาก โอ้เราเริ่มไอ้นี่แล้วพอดันเข้าไปท้ายปุ๊บเริ่มโดนดันอีกแล้ว นิ้วกดไม่ทันเลย โดนแล้วครับเดี๋ยวเราโบกเลยแล้วกันไอ้นั่นมันเยอะครับ อือหือ โอ้โหดูดิครับ จังหวะเขา ทุเรศมากอ่ะ ผมเกลียดจริงๆเลยจังหวะเนี้ยที่แบบว่ากลับมาได้อ่ะ มันอะไรกันเนี่ย โอ้โหเลือดเราไม่ขึ้นเลยพอใจนี่ซะหน่อยกลับไม่ขึ้นทั้งนั้น เขามีไอ้เจมนะครับ เดือดแล้วแหละ เจมมันคอยจะดึงฝั่งเราไว้ครับ ตอนนี้ไม่ทำแล้วล่ะเจม ตายอย่างเดียวละ จอมโจรคิดซัดไปลูก เจมเหรอเจมไปกระจักไว้ โห เล่นแล้วก็ประมาณนี้ครับ ร้อนนิดหน่อย PVP นี่เป็นเกมที่ตอนนี้ Line Rangers นี่คือแบบ <coughs> ที่สุดแล้วนะของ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  Line Rangers ไม่ว่าจะเป็น stage พิเศษหรืออะไรก็ตามนะ โอ้ ก็ยังติดลบอยู่เนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลอง อันนี้เหลืออีกหนึ่งครั้งอ่ะโอเค ก็ คะแนนมันห่างกันนิดนึงนะ อ่ะนี่ก็ได้ ดูแค่ว่าไม่ใช่ พวกเดียวกันหรือเปล่า อืม แค่หวังแค่ว่าไม่ใช่พวกเดียวกันครับ โอ้โหไวเทเกอร์เขาโหดว่ะ ซัดตั้งหน้าหงายเลยอะ เสริมทัพกันครับ โอ้โห รอไดโนเสาร์เราหน้าหงายอะ โอ้โหโหดมากอะตัวไหนวะ อือหือเกลียดจริงๆอะ ใช้นี่ก่อนอะ เขามีอ่างด้วยอือหือมารัวๆเลยเว้ย โอ้โหยิงยิงได้อ่ะโอ้โห ใจคอโอ้โหแม่นที่หาย เดี๋ยวรอสักพักครับ ฟิตเลย โหเราไม่มีตัวอัดป้อมเลยโอ้โหแนวหลังเราหมดแล้วด้วยโอ้โห เซ็งนะครับจังหวะนี้ ต้องเซ็งแล้วแหละ โอ้โหอ่างติดหรือเปล่าอ๋อไม่ติด รอดไป ผมกลัวอ่างติดอย่างเดียวอ่ะเอาวะ จังหวะอ่างติดอะน่ากลัวชิบหายเลยครับ ขอโทษทีใช้ข้อถ้อยคำไม่สุภาพเพราะจริงๆอ่ะผมโดนมาหลายรอบแล้วตีติดป้อมปุ๊บอ่างติดอ่ะแล้วติดตลอดอ่ะ มันน่าเกลียดนะ ผมว่าเพื่อนๆทุกคนก็เคยเคยเจออ่ะ อ่างติดอ่ะ ติดตลอดกาลอ่ะ โอ้โหทั้งทั้งที่ตัวเราไปอย่างเยอะมันมีแค่ไม่กี่ตัวนะแต่ถ้าพังนี่ออกมาอย่างเยอะ นี่ก็ยังยากเลยนะ สงสัยผมต้องทำตัวอัดป้อมสักตัวนึงแล้วแหละไวท์ไทเกอร์เนี่ยอาจจะต้องหาแหวนนะครับ แหวนอะไรนะแหวน แหวนปีกนางฟ้าใช่ปะ นั่นแหละเนี่ยพอสรุปมาเห็นปะ ผมร่วงเห็นปะ แชมเปี้ยนสอง ลองคิดดูแล้วกันอันนี้เพราะหน้าผมรีเร็วนะ ดูคะแนนครับ จากลีกหนึ่งนะ แล้วมันไม่มีโชว์ด้วยครับว่าเราโดนตีอะไรไปนะครับ เนี่ยแหละคือปัญหา ของเกมอ่ะ น่าจะโชว์ได้นะครับว่า คุณทำไมถึงโดนลบไปถึงสองร้อยคะแนนอ่ะ อืมคุณต้องคุณต้องบอกบอกได้นะครับว่าเพราะอะไรคุณถึงโดนลบไปเยอะขนาดนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าเอออยู่ดีๆนะครับทางเกมทำมา อ่ะคะแนนคุณถูกลบไปประมาณนี้โดยที่ไม่มีสาเหตุเลยเนาะ มันมันก็ผิดไปปะ ผม ผมก็ผู้บริโภคนะแต่จริงๆอ่ะทางเกมอ่ะมันต้องมีเหตุผลให้เราเนาะว่าทำไม คะแนนคุณถึงโดนลบไปฟรีๆขนาดนี้ อันนี้สองร้อยคะแนนครับผมพูดได้ตรงๆเลยสองร้อยคะแนนจากจริงๆแล้วผมก่อนที่จะเลิกเล่นไปตอนสี่ทุ่มนะ เอ่อประมาณสามทุ่มครึ่งผมมีอยู่สองพันห้าร้อยสามสิบกว่า เนี่ย แล้วอยู่ดีมันโดนลบ ลบลงไปประมาณสองร้อยคะแนนไม่รวมไอ้พวกนี้สามร้อยด้วยมั้ง ไม่รวมที่เล่นได้มานะสามสิบคะแนนอ่ะผมตีแล้วเล่นได้สามสิบคะแนนไป มันน่าเกลียดอะครับ บอกเลย ตอนนี้มันคือ ทำออกมาเข้าใจว่าคุณเนี่ย โอ้โห อ่างออกมาครับ เอาเกมนี้ก่อนดีกว่า ก่อนคุย อ่างออกเยอะมาก ผมว่าแล้ว ไปหน้าบ้านมัน โดนอ่างเล่นแล้ว แค่นี้ก็อมตะพอแล้ว มันยัง มันยังไอ้นี่อีกอะ โอ้โห สุดยอด โอ้ ดันอีกอะ เดี๋ยวเราดันก่อน ปิดมา จริงๆอะผมอยากให้มันใกล้ฐานเรานะ มันจะได้แบบ อือหือ แล้วตีอย่างเงี้ยเราเสียเปรียบครับ เพราะว่าอ่างมันเยอะ นั่นไง ผมก็ว่าแล้วว่า เราพอเราตีไม่เข้าปุ๊บ ตรงนี้ปัญหาจะเกิดก็ตรงนี้แหละครับ เขามีไอ้นี่นะ จอมโจรคิด ผมก็ไม่สนครับ ยิงไปตลอด อัดแม่งเลย ทำลาย skill มัน โอ้โห มันคิดแม่งเก็บข้างหลังเราอะ คิดเราเงียบ สงสัยโดน skill ของเจ้าไอ้นั่นนะครับ เข้าไปเลยเงียบเลย หยุดไปก่อน อย่าเพิ่งเข้ามา รอไดโนเสาร์ถล่มนะครับ ช่วงจังหวะนี้ต้องเอาไดโนเสาร์แล้วอะ หวังพึ่งไดโนเสาร์อย่างเดียว ถ้าติดบ้านนะครับ เอาเท้าไปลงเหยียบหน้าบ้านมัน ไม่เล่นเป็นการขุ่นเคืองนะครับ แต่จริงๆแล้วบางทีอ่ะคุณต้องให้เหตุผล กับผู้บริโภคด้วยนะครับ ว่าผู้เล่นด้วยว่าเพราะอะไรคะแนนคุณถึงหายไปสองร้อยคะแนนนะครับ คุณต้องบอกโจทย์นี้ให้ได้นะครับ สำหรับเกมนี้ เนี่ย ผมต้องไต่ใหม่ใช่ไหม ผมต้องขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปอันเนี้ย แชมเปี้ยนอ่ะ ผมก็ต้องขึ้นไปอีกใช่ปะ อืม ผมเลยอยาก จะหาคำตอบไงครับ ว่ามันมีการ ดีเลย์ไวขนาดนี้เลยเหรอ อยากรู้ไง ว่ามันมันมีการเปลี่ยนแปลงไวขนาดนี้เลยเหรอ คะแนนผมโดนลบไปสองร้อยคะแนนสองร้อยกว่าคะแนนเนี่ยแต่คุณไม่มีสาเหตุที่บอกได้ แต่คุณมีโชว์แค่อัปเดตหลัง ล่าสุดหลังสามครั้งเนี่ย มันคืออะไรครับ ก็คือเนี่ยอยากให้ตัวเกมมีการพัฒนานะ ไม่ใช่ว่า เออ ผมรู้อ่ะ ผมอาจจะโดนตีแต่เงี้ย มันเป็นไปได้ไหมว่าเราจะโดนตีลุมโดนลุมตีอยู่คนเดียวอ่ะ ตีสักสามสิบสี่สิบคะแนน อ่ะ เป็นไปได้ไหมว่าผมจะโดนตีคนเดียว ห้าหกทีห้าเออสามห้าสิบห้า สามหกอ่ะ เจ็ดครั้งอ่ะ เป็นไปได้ไหม โดนตีทีเดียวเจ็ดครั้ง ผมก็อยากจะรู้นะครับบางที เพราะอะไรอ่ะ มันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ว่า เกมนี้ผมก็ใช้ก่อนนี่หว่า ลืมเลย โอ้แพ้แล้วเกมนี้ แพ้แน่นอน ผม ยังไม่ของเขายังไม่ใช้ไอเทมด้วย ผมลืม แล้วไปหน้าบ้านเขาจะเหลืออะไร กระโดดนี่ครับ ธรรมดาครับ เขาอมตะเหลืองขนาดนั้น ไม่โดนก็บ้าแล้วครับ เกมนี้ เหลือเฟือครับอมตะ โดนสตันยาวด้วย โอ้โห เลย เยอะนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่เยอะนะครับ เยอะมาก รอเขาออกมานั่นเอง บางทีที่การเล่นเกมโง่ๆของเขาเนี่ย มันก็เข้าทางเขานะ เพราะเราเข้าไปไม่ทัน จริงๆอ่ะผมอยากให้เวลาเกมรับอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยบ้างอะครับ ไม่ใช่ว่าใส่ไอเทมมั่ว เอาแล้วนี่หลุดมาไงนะ โอเคแพ้ครับ นั่นแหละคือเหตุผล ตอนนี้ครับ ที่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ เนี่ยคะแนนผมตอนเนี้ย จากเมื่อเช้าคลิปเมื่อเช้านี้ก็ได้ เมื่อเช้านี้ก็ห้าพัน ห้าพันสิบสองที่ลงคลิปไปนะครับ ก็เนี่ยแล้วพอ ก่อนสามทุ่มครึ่งที่ผมเลิกไปที่เล่นได้ขนนกมาสิบขนนก ผมก็ เล่นไปสักครึ่งหนึ่งครับ ก็อยู่ประมาณห้าพันสาม ห้าพันเอ้ยสองพันสองพันห้าร้อยสาม สามสิบ เนี่ยสรุปว่า ผมโดนร่วงมาขึ้นมาเยอะมาก โอเคไม่เป็นไร ก็ ไม่เป็นไรครับ เมื่อ เมื่อตัวเกมมันอยากให้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ เราก็ต้องไต่ขึ้นใหม่ ร่วงมาถึงสามลีกสองลีกอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับ ก็ ก็สรุปว่าการที่รีบรีนะครับ การที่รีบรีก็คือตีครบสามครั้งก่อนนะครับ ก็ไม่มีผลนะครับ เราก็ยังโดนลบคะแนนอยู่ดีนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ ก็ถ้ามีวิธี บอกหรืออะไรก็ตามนะครับ ก็ลงไว้ใต้คลิปนี้ละกัน ว่าเคยเจอไหมอย่างนี้คะแนนลบไปร้อย สองร้อยหรือสามร้อยคะแนนนะครับ เอ่อก็ฝากไว้ด้วยละกันครับสำหรับคลิปนี้ไม่งั้นนะครับ ก็อยากให้ทางเกมบางทีอะคุณไม่จำเป็นต้องว่าตีทีแรกคุณได้สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบคะแนนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดคุณจะอย่างนั้นคุณก็ต้องบอกด้วยว่า คุณโดนใครตีมานะครับ ไม่ใช่ว่า คุณมาถึงคุณลบคะแนนของฝ่าย ผู้เล่นไปถึงสองร้อยคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนหรือสามร้อยคะแนนเลยเลยนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันครับ ก็ เล่นเกมให้สนุกครับ ยังไงก็ ไม่ต้องไปเครียดมัน ก็ถือว่าเราเล่นฟรีแล้วกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้โยโว้ยขอลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ